สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Stella Station ค่ะ
ทางช่อง Unilab ค่ะ รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปค้นพบเรื่องราวของจักรวาลรอบตัวเราค่ะ
ก่อนอื่นดิฉันขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันปานิสลานุชคงหรือเรียกสั้นๆว่าจีน่าค่ะ ที่มองว่าทุกดวงดาวไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดแสงบนฟ้า แต่เป็นแรงบันดาลใจที่เชื่อมโยงกับชีวิตของเราทุกวันค่ะ
และดิฉันน้ำหอมลุงกะ ผู้ที่ชื่นชอบมองดูพระอาทิตย์ตกดินเป็นอย่างมาก เพราะมันเหมือนเป็นเครื่องหมายเตือนใจว่าทุกสิ่งหมุนเวียนและเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ฟังดูโรแมนติกใช่ไหมล่ะคะ จริงๆวันนี้เราสองคนก็จะมาชวนคุยในเรื่องของจักรวาลค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เราไม่ได้จะพาคุณไปไกลถึงอวกาศเลย แต่ว่าจะชวนมองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวอย่างเช่น ดาราศาสตร์ในชีวิตประจำวันค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนเชื่อว่าดาราศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำรานะคะ แต่มันอยู่รอบๆตัวเราเลย ตั้งแต่พระจันทร์บนฟ้าจนถึงนาฬิกาที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้ และนี่คือ Stella Station ทุกดวงดาวมีเรื่องราวที่รอให้คุณค้นพบค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนและดวงดาวกันดีกว่านะคะ คนโบราณค่ะ มักจะใช้ดวงดาวเป็นเข็มทิศในการนำทางบนท้องฟ้า ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มดาวเหนือนะคะ ที่นักเดินเรือมักจะเอาไว้ใช้เพื่อหาเข็มทิศในท้องทะเลค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ ดาวเหนือก็ยังคงอยู่กับเรา เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบจากการนำทางมาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแทนค่ะ
หรือแม้แต่การปลูกพืชเก็บเกี่ยวผลผลิตก็อาศัยการดูดาวและจังหวะของดวงจันทร์ รวมไปถึงการดูปฏิทินจันทรคติ วันพระวันโกนก็ใช้ดวงจันทร์เป็นตัวกำหนดทั้งนั้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าท้องฟ้าเป็นปฏิทินแรกของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ค่ะ คุณจีน่าเคยคิดไหมคะว่า เวลาที่เราเงยหน้ามองบนท้องฟ้า สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ปัจจุบันจริงๆก็ได้นะคะ อย่างเช่น ดาวบางดวงอยู่ห่างออกไปหลายร้อยปีแสง แสงที่เรามองเห็นก็คือแสงที่ถูกส่งสะท้อนออกมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนค่ะ
อ๋อ พวกกลุ่มดาวราศีสิงห์ราศีกันที่คนยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของดวงดาวค่ะ
แล้วคุณน้ำหอมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็มีดาราศาสตร์ซ่อนอยู่เหมือนกัน
หึ ยังไงเหรอคะ
ก็ระบบ จี พี เอส ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไงล่ะคะ มันจะคำนวณตำแหน่งจากดาวเทียมที่โคจรอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าตั้งแต่สมัยโบราณที่คนใช้ดาวนำทางจริงๆก็ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือดาวเทียมที่เราเอาไว้ใช้เพื่อหาเข็มทิศบนฟ้าแค่เปลี่ยนรูปแบบวิธีการใช้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าดาราศาสตร์ไม่ได้ไกลตัวเราเลย แต่มันเกี่ยวพันกับชีวิตประจำวันมากกว่าที่เราคิดค่ะ
และนี่ก็คือเสน่ห์ของดวงดาวค่ะ คุณจีน่าเคยคิดไหมคะว่า เวลาที่เราเงยหน้ามองบนท้องฟ้า สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่ปัจจุบันเลยก็ได้นะคะ ดาวบางดวงอยู่ห่างออกไปหลายร้อยปีแสง แสงที่เรามองเห็นก็คือแสงที่ถูกส่งสะท้อนออกมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนเช่นกันค่ะ
โอ้โห แปลว่าการที่เรามองท้องฟ้าก็เหมือนกับการย้อนเวลากลับอดีตเลยสิคะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงดาราศาสตร์ในชีวิตประจำวันแล้ว ดิฉันอยากจะชวนผู้ชมทุกคนเตรียมตัวสำหรับปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ แอบไปได้ยินมานะคะว่าเร็วๆนี้จะมีปรากฏการณ์ที่หลายคนตั้งตารอเลยนั่นก็คือปรากฏการณ์ดาวเสาร์โคจรมาใกล้โลกที่สุดในรอบปีค่ะ
โอ้โห แค่ฟัง ก็อลังการมากแล้วนะคะ แล้วทำไมจู่ๆดาวเสาร์ถึงมาโคจรใกล้โลกได้ล่ะคะเนี่ย
งั้นจะอธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือโลกกับดาวเสาร์จะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าตรงข้ามกันค่ะ ก็คือโลกจะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเสาร์นะคะทำให้เรานั้นมองเห็นดาวเสาร์ได้ทั้งคืนสว่างชัดและใกล้กว่าปกติค่ะ แถมถ้าใช้กล้องโทรทรรศน์ส่องดูนะคะ เราก็จะพบวงแหวนของดาวเสาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนกว่าทุกครั้งค่ะ และ ดาวเสาร์นะคะยังถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่โรแมนติกมากๆ เพราะว่ามีวงแหวนสวยงามที่สุดในระบบสุริยะของเราค่ะ มีดวงจันทร์ที่เป็นบริวาร แปดสิบ ดวง บางดวงมีน้ำแข็ง บางดวงมีชั้นบรรยากาศ และนักวิทยาศาสตร์ก็ให้ความสนใจมากๆเช่นเดียวกันค่ะ
โห แค่คิดก็อยากชวนเพื่อนๆไปนั่งดูดาวเสาร์ด้วยกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ทีนี้มีคำถามค่ะว่า ถ้าเราอยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆที่แสงไฟเยอะๆ อย่างตัวเมืองเชียงใหม่อย่างนี้ค่ะ แล้วอยากดูดาวชัดๆ ควรไปดูที่ไหนดีล่ะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องการดูดาวแล้วนะคะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปไหนไกลเลยค่ะ เพราะว่าที่เชียงใหม่ของเราก็มีศูนย์ดูดาวที่มีอุปกรณ์ครบเครื่องสุดๆค่ะ
นั่นก็คืออุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนั่นเองนะคะ ที่นั่นไม่ใช่แค่ที่ดูดาวอย่างเดียวนะคะ แต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและกิจกรรมวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วยค่ะ
อดใจรอกันไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นเราออกเดินทางไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ Start Engine Go!
Start Engine
สวัสดีชาวโลก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stella Station วันนี้พามาออกนอกโลกและยานของเราลงจอดกันที่นี่ค่ะ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรชายเมียงเชียงใหม่ปรบมือ ที่นี่นะคะก่อตั้งมานานมากๆเป็นสิบปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยนะคะ ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ จากตัวเมืองเชียงใหม่เดินทางแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะและที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีแค่หอดูดาวธรรมดาเท่านั้น เขายังมีนิทรรศการนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในวัยเรียนรู้ผู้ปกครองนะคะ อยากจะพาลูกหลานเข้ามาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่นี่ก็ถือว่าเป็นช้อยส์ที่ดีเลยนะคะ แล้วก็รุ่นใหม่นะคะ วัยรุ่นคู่รักก็มาเดทกันที่นี่ได้ด้วยนะคะ กิจกรรมจะมีอะไรกันบ้าง เราตามเข้าไปดูกันเลย และตอนนี้เราอยู่กันที่ Astronomy Insight เดี๋ยวเขาเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเขาจะอลังการงานสร้างแค่ไหน ดูจากด้านหน้าเนี่ยทั้งแสงทั้งสีนี่ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ด้านในนี้นะคะเขาเกริ่นคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวของดวงจันทร์ เรื่องราวของอวกาศ แล้วก็เอกภพค่ะกันเลย อาจจะเคยคิดใช่ไหมคะว่าทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ที่นี่เขาก็มีคำตอบให้เหมือนกันนะคะ ดาวโลกสีครามของเรานะคะ เมื่อเกิดการกระเจิงของแสงเนี่ย สีฟ้าที่เราเห็นเนี่ย มันจะเริ่มกระแทกตาเราแน่นอน นี่เป็นไงล่ะ และถ้าสงสัยนะคะว่าอุกกาบาตเขามีหน้าตายังไง ที่นี่ก็มีจำลองให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตจากดวงจันทร์ ดาวอังคาร ดาวเคราะห์น้อยโอบามา หรือว่าจากดาวบัสเตเลียบินนะคะ ที่นี่เขาก็มีโชว์ด้วย ที่สำคัญนะคะ อุกกาบาตที่เป็นข่าวใหญ่เขาก็มี แต่นั่นแต่อุบัติเหตุนะคะ จากอุกกาบาตหล่นลงมาใส่หลังคาบ้านนะคะ ในขณะที่คุณนอนดูทีวีอยู่ นี่นะคะเป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็ ก้อนจำลองนะคะ ใกล้เคียงกับของจริง ต้องมาดูให้เห็นกับตานะคะ ว่าเขาเนี่ยมีลักษณะสีสันยังไง เหมือนกับที่มุกพามาดูที่นี่หรือเปล่านะคะ ที่สำคัญนะคะสำคัญมากๆเลยด้วย ที่นี่ไม่ได้มีแค่อุกกาบาตมาโชว์อย่างเดียว มีอะไรต่อไป เดี๋ยวเรารอไปดูเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการมาเยี่ยมชมที่ศูนย์ดาราศาสตร์สิรินธรเชียงใหม่ของเรา ยานสเตลล่าของเราคัดมาแล้วว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องแวะมาเยี่ยมชมนะคะ เราได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้พักผ่อนแบบที่ไม่สูญเสียเวลาไปเปล่าๆด้วยนะคะ ทุกคนใครที่แวะมาเชียงใหม่ก็อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้ยานสเตลล่าก็พร้อมแล้วที่จะพามุกกลับเข้าสู่ดาว Stella Station ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักดวงดาววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจริงเลยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะตามรอยไปที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และการเดินทางก็สะดวกและใกล้เมืองมากๆเลยค่ะ ส่วนเวลาเปิดให้บริการนะคะ ก็คือวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ
ผู้ใหญ่ราคาเพียง ห้าสิบ บาท เด็กนักเรียนนักศึกษาราคาเพียง สามสิบ บาท และโซนนิทรรศการยังเปิดให้เข้าชมฟรีอีกด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะไปกับครอบครัวเพื่อนฝูง หรือจะไปออกเดทกับคนรัก หรือจะไปคนเดียวก็ไม่พลาดประสบการณ์ดีๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมติดตามปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นอกจากดาวเสาร์โคจรใกล้โลกที่สุดในรอบปีแล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ นั่นก็คือปรากฏการณ์ฝนดาวตกโอไลโอนิก ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมท้องฟ้าเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ สำหรับใครที่หลงใหลในความลึกลับของจักรวาลก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ
ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เรามีคำถามมาฝากทุกคนค่ะว่า ถ้าวันนี้คุณได้แหงนหน้ามองดูท้องฟ้า คุณอยากจะถามมันเรื่องอะไรคะ
และนี่คือ Stella Station รายการที่จะชวนคุณกลับไปมองท้องฟ้าใกล้ตัวอีกครั้งค่ะ
อย่าลืมนะคะ ทุกดวงดาวมีเรื่องราวที่รอให้คุณค้นพบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ